สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> หวังอย่างมากวันนี้จะเจออะไรบ้าง แต่ดีใจมากนะ ขับรถมานะคะ ข้างทางเห็นเห็ดร่มแล้ว ความจริงเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่เราเข้าป่าหลังจากฝนตกนะคะ เข้ามาสองครั้งแล้วไม่เจออะไรเลย แม้แต่เห็ดพิษเห็ดอะไรก็ไม่เจอ ครั้งนี้เห็นเห็ดร่มข้างทาง ไปดูกันมีเห็ดผึ้งขึ้นหรือยัง เฮ้ยหาเห็ดช่วงนี้ ยากมากนะ ต้องค่อยๆ ยิ่งถ้ามันเพิ่งขึ้นดอกเล็กๆนะคะ จะเห็นแบบ ยากมากๆ ก้มจนปวดหลัง เพ่งจนจนปวดตา ที่อื่นมีคนเจอแล้วนะ เพื่อนพี่มิกไปที่อื่นนะคะ ป่าอื่น เขาบอกมันเพิ่งขึ้นดอกเล็กๆ ไม่มีอะไรเลย เห็ดร่มที่เห็นนี่ขึ้นข้างทางนะคะ แถบเนี้ยในป่าพวกเนี้ยจะไม่มีเห็ดร่มขึ้นเลยนะ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเห็ด เราเห็นแค่เห็ดร่มข้างทาง ในป่านี่ไม่มีแม้แต่เห็ดพิษ เห็ดอะไรก็แล้วแต่แม้แต่หนึ่งดอกก็ไม่มีนะ ยังไม่เจอเลยนะคะ จะออกจากป่านี้แล้วนะคะ เดินไม่ทั่วเลยอะแต่ก็รู้ว่า มันยังไม่มีหรอก ไปเก็บเห็ดร่มดีกว่า ไม่รู้จะได้กี่ดอกด้วย พี่มีผมมีคน เนี่ยแหละชาวอิตาเลียนนะคะ จะต้องกระซิบกระซาบกันแบบนี้ กลัวคนจะมาแย่งเก็บเห็ด <laughs> ทั้งๆที่เห็ดมีหรือไม่มี เขาก็จะเป็นกันแบบนี้นะ เห็ดดอกแรก เห็ดร่ม ดอกที่สองจ้ะ โอ๊ยหล่น <laughs> จะฮาหรือรันทดดีเนี่ย ดอกที่สอง <laughs> กลิ้งมาอยู่กลางถนนนี่ พี่มิกจอดรถรอ พี่มิกจอดรถรอข้างล่างนะคะกุ๊กไก่ขึ้นมาข้างบนตรงนี้คนเดียว โมโหพี่มิกมากเลยอะ <laughs> เพราะว่าเจอเห็ดร่มหลายดอกเลยนะข้างทาง แต่พี่ไม่ยอมจอดรถให้นะ บอกว่ามาเก็บตรงนี้ดีกว่า ที่เคยเก็บได้เยอะนะ กุ๊กไก่มาขึ้นมาก็ไม่เห็นนะ แต่ว่ามาเจอดอกเล็กนี่นะคะ มาคุยขามัน เห็ดร่มแน่นอน ถ้าไม่แน่ใจนะ ห้ามเก็บนะคะ ถ้าไม่รู้จักนะ ตุมๆแบบนี้ แต่กุ๊กไก่รู้จักนะคะ เลยเก็บ เห็ดร่มตุมๆ เดี๋ยวมาดูซิมีอีกไหม เราไม่มีเห็ดผึ้งให้เล่นเกมในวันนี้ แต่เรามีเห็ดร่มให้เล่นเกม มีใครเห็นบ้างหรือยังเอ่ย ดอกไม่บานนะ ดอกตุมๆ <laughs> ไม่ตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะ โอ๊ย ลื่นลื่น นี่จ้า พออารมณ์ดีขึ้นบ้างนะ พออารมณ์ดีขึ้นบ้าง ชาวอิตาเลียนนะคะ เขาจะเก็บแบบว่า ดอกบานๆใหญ่ๆ โห นี่ถ้ามันบานใหญ่ มันจะใหญ่มากเลยนะ แต่ว่ากุ๊กไก่ก็ชอบกินตุมๆนะ บานๆเนี่ยเอาไปย่างอร่อย เจออีกแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้น ตรงนู้น โอ้ยพอได้ดีใจมากเนาะ ได้เก็บเห็ดอะไรบ้าง เสียงกวาง เจอข้างถนน สองดอกนะคะ เดี๋ยวค่อยลงมาเก็บตรงนี้ นู่น เจอดอกใหญ่ข้างบนนู่น อุ้ย <laughs> สวยงามจังเลย โดนทากแทะหน่อยนึง อืม ไต่ลงมาเก็บดอกอ้วนๆต่อ สวยเลยนะนี่ดอกนี้ เด้ๆกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ได้เห็ดร่มมาพอชื่นใจเลยอะ พอชื่นใจหายโกรธใช้คำนี้ดีกว่า ปีนี้โกรธมากเลยนะ โกรธฟ้าฝน คือมันแล้งอะ หน้าร้อนในฝนแทบไม่ตกเลย ปกตินะ ก่อนจะสิ้นสุดหน้าร้อนนะคะ เดือนสิงหาเนี่ย มันจะต้องเริ่มมีฝนบ้างแล้ว ไม่ฝนก็ลูกเห็บจะต้องทยอยตกนะ สลับกัน ปีนี้ไม่มีเลย ฝนเริ่มตกก็เดือนเอ่อกันยานะคะ กลางๆเดือนกันยา ซึ่งแบบ เป็นอะไรที่แบบแห้งแล้งมากอะ่ะ เห็ดมันก็เลยมาช้านะ ปกติอะ ต้นเดือนกันยาเนาะ เราจะต้องได้เก็บเห็ดบ้างแล้ว ปีนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวจะไปจัดการนะคะ เจ้าเห็ดพวกนี้ ทำอาหารอร่อยๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ได้เก็บเห็ดหน้าบ้านเหมือนเห็ดเล่น <laughs> ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกนี้น่าสงสารมากเลย หัวหลุดกลิ้งลงมากลางถนนเลย หั่นซะ เนี่ยชาวอิตาเลียนไม่เก็บกินนะคะ แบบนี้ เห็ดร่มแบบนี้ เห็ดร่มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเห็ดที่ชาวอิตาเลียนบางส่วนกินนะ มากกว่าเห็ดไข่อีกซะนะอีกอีกอีกนะ <laughs> ที่เขาเก็บกันนะ เขาจะกินดอกใหญ่แบบนี้นะคะ ขาเขาก็ไม่กิน เขาเอาออก เขาบอกมันแข็ง ความจริงกุ๊กไก่ว่ามันกรอบนะ แล้วเขาก็จะเอาไปย่างนะคะ เขานิยมกินย่างมากๆ เห็ดร่มย่างเนี่ยหอมมากเลยนะ หอมอร่อยนะ เขาจะเก็บกันแบบนี้ที่มันเปิดแล้ว กุ๊กไก่เคยเอามาลองทอดด้วยนะ มันก็พออร่อยอยู่นะ แต่อร่อยสู้เห็ดผึ้งไม่ได้หรอก ตอนทอดต้องย่างนะ ย่างนี่อร่อย แต่ละเห็ดแต่ละผักแต่ละอย่างมันก็มีวิธีทำที่แบบทำให้มัน อร่อยที่สุดเนาะ เชิดเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าดึงรสชาติของมัน ให้อร่อย เนี่ยยิ่งตุมๆอย่างเงี้ยไม่มีใครเขาเก็บหรอก เบซิลอิตาเลียนของเรายังมีอยู่บ้าง แทนใบแมงลักได้นะ หอมแดงนะคะ กูใครจะทำแกงเลียงง่ายๆนะ หอมแดงอะไรอ่ะ ผิดอีกแล้ว ลืมข้ามขั้นตอนเรื่อยเลย พริกไทยก่อนสิ พริกไทย แล้วก็พริกขี้หนู แล้วถึงค่อยหอมแดง ความลับนะคะ มันคือกะปิที่กุ๊กไก่ตำเอเอทำเอง ออกมาแล้วมันคล้ายกุ้งแห้งป่นมากเลยอะ กุ้งแห้งป่นแบบว่าเหนียวเหนียว แต่ความเค็มมันได้นะ คือใช้กุ้ง ผิดชนิดทำนะคะ แต่ขอบอกเลยออกมาอร่อยสะอาด กลิ่นมันคล้ายๆแบบว่ากุ้งแห้งมากกว่ากะปิ แต่มันก็มีความเป็นกะปิเจือหน่อยๆนะ ใส่ลงไปเดี๋ยวใส่อีกใส่อีกของเรามีเยอะ เนื้อกุ้งล้วนๆเลยนะคะนี่ แล้วก็เดี๋ยวใส่กะปิ นิดหน่อยนี่ เพื่อให้มันมีกลิ่นกะปิมากขึ้นเนาะ น้ำซุปไก่เดือดแล้วนะคะ ใส่เครื่องแกงของเราลงไป ไม่ใช่เครื่องแกงเลย เออ นั่นแหละถูกนะ เครื่องแกงเลียง เดือดแล้วใส่เห็ดลงไป เดือดแล้วใส่โหระพาอิตาเลียนลงไป โหระพาอิตาเลียนนะคะ ใครอยู่เมืองนอกนะ ใช้แทน พวกกะเพราแมงลัก ได้หมดเลยนะ โหระพาไทยเนาะ แทนได้ทุกอย่างจริงๆ เสร็จแล้วนะคะ แกงเลียงเห็ดร่มร้อนๆ เดี๋ยวกุ๊กไก่ไปกินข้าวก่อนนะ เดินป่าปีนเขาหาเห็ดใช้พลังงานไปเยอะมากๆเลย